ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ມື້ນີ້ຈະມາສະປອຍ ສອງມື້ທີ່ຜ່ານມາເນາະ, ເຮົາໄດ້ໄປທ່ຽວ ຫຼືໄປເລາະຫຼິ້ນແຖວເດີ່ນສະໜາມຫຼວງ, ເພິ່ນເອີ້ນວ່າເດີ່ນພະທາດຫຼວງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ຕໍ່ຈາກນັ້ນກໍຍ່າງໄປເລື້ອຍໆເນາະ, ຍ່າງໄປເລື້ອຍໆ. ເຫດການນີ້ກໍບໍ່ໜ້າຄິດ ແລ້ວກໍບໍ່ໜ້າເກີດຂຶ້ນ ແລ້ວກໍບໍ່ໜ້າຄາດຫວັງ ຫຼືຄາດຝັນຫຍັງຫຼາຍດອກ, ເພາະວ່າເຮົາໄປທ່ຽວໄປເລາະຊື່ໆເນາະ ກັບໝູ່ຂອງເຮົາ. ຫຼັງຈາກເຮົາຍ່າງໄປຈຸກຈັກຈຸກຈັກແລ້ວ ໄປເລື້ອຍໆເນາະ, ຖ່າຍບັນຍາກາດ ຖ່າຍແຖວທາດຫຼວງນີ້ແຫຼະ, ຖ່າຍພະເຈົ້າໄຊຍະເສດຖາທິລາດເນາະ ທີ່ນັ່ງຢູ່ບົນແທ່ນເນາະ, ວ່າຊິໄປຖ່າຍໃກ້ໆ ເນື່ອງຈາກວ່າມີຫຼາຍໆເນາະ ຫຼາຍຄົນເພິ່ນມາທ່ຽວມາເລາະ ເພິ່ນກະຢາກໄດ້ບັນຍາກາດດີໆ ເລື່ອງງາມໆຫັ້ນແຫຼະ. ເຮົາກໍບໍ່ສາມາດທີ່ຈະໄປບ່ອນນັ້ນໄດ້ເນາະ, ກໍເລີຍວ່າຖ່າຍໃນມຸມໄກເນາະ, ຖ່າຍໃນມຸມໄກ. ຫຼັງຈາກຖ່າຍແລ້ວເຮົາກະຄ່ອຍຈູມໄປຈູມເຂົ້າໄປເນາະ, ຈູດໆເຂົ້າໄປນີ້ແຫຼະ, ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ກ້າຍ່າງເຂົ້າໄປໃກ້ເນາະ. ໄປເລື້ອຍໆເລີຍ ເຫັນບໍ່? ພະເຈົ້າໄຊຍະເສດຖາທິລາດເນາະ, ພະເຈົ້າທີ່ວ່າຢູ່ໃນສະໄໝອານາຈັກລາວລ້ານຊ້າງພຸ້ນແຫຼະທຸກຄົນ. ຕໍ່ຈາກນັ້ນເຮົາກະຍ່າງໄປເນາະ, ຍ່າງໄປເລື້ອຍໆ ຄ່ອຍຕູດກ້ອງໄປ ຕູດກ້ອງໄປ, ແຕ່ວ່າຄົນກໍຫຼາຍເນາະ. ຕໍ່ມາເຮົາກໍຊິຍ່າງໄປເດີ່ນພະທາດຫຼວງເນາະ, ໄປເບິ່ງຄວາມສວຍງາມຂອງພະທາດ ແລ້ວກໍຄວາມເກົ່າແກ່ ແລ້ວກໍເປັນມິ່ງຂວັນຂອງຊາວລາວເນາະ ແລ້ວກໍຄົນທີ່ຢູ່ພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດເນາະ ທີ່ສັກກາລະບູຊານັບຖືສິ່ງສັກສິດຂອງບ້ານຂອງເມືອງ. ຍ່າງໄປຍ່າງໄປແລ້ວ ພໍດີບາດນີ້ ຍ່າງໄປເຮົາກໍຫັນກ້ອງໄປແລ້ວ ທຸກຄົນຊິເຫັນສາວຫວຽດນາມເນາະ ສອງຄົນເນາະ, ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນແມ່ຂອງເພິ່ນບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນປ້າຂອງເພິ່ນ ຫຼືອາດຈະເປັນຜູ້ຮ່ວມງານກັບເພິ່ນບໍ່. ແຕ່ວ່າສິ່ງທີ່ບໍ່ຄາດຝັນ ແລະ ບໍ່ຄາດຄິດ ເຮົາກະໄດ້ເຈີກັບເພິ່ນ ໄດ້ຮູ້ຈັກກັບເພິ່ນ. ກໍຄືເຮົາຍ່າງໄປທຳມະດາທຳມະດາເນາະ, ແຕ່ບັງເອີນມັນກໍຄ່ຳແລ້ວນະທຸກຄົນ, ມັນ 6 ໂມງແລ້ວ ມັນ 6 ໂມງ 30 ແລ້ວເດ້, ແຕ່ຍັງບໍ່ມືດປານໃດນະ. ເຮົາກໍຖ່າຍຮູບຢູ່ໃນບໍລິເວນເດີ່ນໜ້າພະທາດຫຼວງຫັ້ນແຫຼະ, ຖ່າຍກັບໝູ່ຂອງເຮົາເນາະ. ແຕ່ວ່າເດ້ທຸກຄົນ ລາວກໍຍ່າງມາຫາເຮົາ ຫຼືວ່າເອີ້ນໃສ່ເຮົາ. ທາງນີ້ກໍງົງແລ້ວວ່າເອີ້ນໃຜ ເອີ້ນໃຜ. ທີ່ແທ້ຈິງແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນກັບເອື້ອຍ ເພິ່ນຢາກໃຫ້ຖ່າຍຮູບໃຫ້. ປົກກະຕິແລ້ວແບບນີ້ນະ ຢູ່ລາວເຮົາເວົ້າຄວາມຈິງເນາະ ກໍມີໂຈນຫຼາຍ ຂີ້ລັກຫຼາຍ ຂະໂມຍຫຼາຍເນາະ, ແລ້ວຄົນບໍ່ຮູ້ຈັກກັນມັນກະບໍ່ໜ້າທີ່ຈະໃຫ້ຈັບໂທລະສັບ ເພາະວ່າໂທລະສັບລາວເປັນໄອໂຟນເນາະ, ໄອໂຟນ 11 ກັບ 14 ນີ້ນະ ສອງເຄື່ອງເນາະ ທີ່ຂ້າພະເຈົ້າຈັບຖ່າຍຮູບໃຫ້ເພິ່ນນັ້ນ.
ลาวก็สบายขนาดหยังวะ แต่เพิ่นเป็นสาวเวียดนามเนาะ เพิ่นน่าจะมีครอบครัวแล้วเนาะ เฮาก็บ่ได้คิดหยัง ก็เพียงแต่ว่าเป็นบุคคลที่มักถ่ายคลิปเนาะ มักถ่ายรูป มาเลาะมาเที่ยวหั้นแหละ คือกันกับเพิ่นหั้นแหละ เฮาก็มาจากต่างแขวง เป็นคนลาวอยู่ แต่เพิ่นม่วนเนาะ โอ้ ลาวก็นำก้นเฮามาอีกแล้วเนาะ นำมาอีก ให้ถ่ายรูปให้ เอ้า โทรศัพท์ ปกติมันค่ำแล้วนะ เฮาจับแล่นได้เด้นี่ ถ้าเป็นโจรเป็นหยังหั้นนะ ซึ่งลาวก็ไว้ใจเฮาเสยว่ะ เฮาก็หน้าคือโจรนี่แหละ แต่ว่าลาวก็ โอ้ ไว้ใจเสยสาว เฮาก็ถ่ายรูปให้ลาวเนาะ เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามประทับใจในมุมมองที่เฮาเป็นเจ้าภาพของประเทศ ว่าง่ายซะ เจ้าภาพของประเทศ ถ่ายรูปให้เพิ่น โอ้ เพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ คือสิดีใจแฮงแหละ คือว่าแหละ พุ้นนะ เอาอีก โอ้ ลาวมักถ่ายรูปขนาดใดทุกคน โอ้ ถ่ายไปแล้วบัดนี้ ยิ้มงามเนาะ คนสูงหุ่นดี ก็ถือว่าเพอร์เฟกต์สำหรับผู้หญิงหั้นแหละ คนเวียดนามงามอยู่แล้วเนาะ ตัวจริงเพิ่นค่อนข้างงามเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็ว่าสิไปวัดธาตุหลวงใต้บ่แถวนั้น หรือธาตุหลวงเหนือเฮาก็บ่ฮู้เนาะ ซึ่งวัดบริเวณแถวนั้นเนาะ มีพระเจ้านอนที่ใหญ่เนาะ เป็นพระนอนแล้วก็มีพระหลายอย่างแหละ ถือว่าเป็นวัดสักการะบูชา เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละแห่งนี้เนาะ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สร้างขึ้น เพื่อคนที่มีจิตใจใส่ศรัทธาต่อชาวพุทธ อยากเคารพ อยากบูชานะ อยากมากราบมาไหว้หรือถ่ายรูป เพื่อให้หลายๆมุมของโลกเห็นเนาะ เพื่อโพสต์ลงโลกโซเชียลหรือออนไลน์ต่างๆ เฮาก็มาแล้ว บัดนี้มาแล้ว มาแล้ว เฮาก็ถ่ายไปเลยเนาะ ถ่ายไปบริเวณพระใหญ่นี่แหละ เพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ว่าง่ายๆซะ หม่องท่องเที่ยว ไผมาธาตุหลวงก็ต้องได้มาแหละนี่นะ มาถ่ายรูปถ่ายฮอยเนาะ มาแล้วบัดนี้ บาดนี้เนาะทุกคน ลาวพัดว่า ตามมานำอีก นำก้น ค่ำแล้วได๋นี่ มันสิเข้า 7 โมงแล้วเนาะ มันยังบ่ทันมืด ว่าง่ายๆซะ มันอยู่ในช่วงแสงตะเว็น กำลังเที่ยวลงมา ว่าง่ายๆซะ เฮาก็ถ่ายไปแล้ว ลาวก็ยืนทางหลังเฮา ลาวมากับแม่ใหญ่ คนเมือเบิดแล้วเด้นะ ลาวตามมา ลาวไว้ใจเนาะ โอ้ แถมนี่ลาวถิ่มกระเป๋าเงินเลยนี่นะ มีบัตรมีหยังครบนะ มีเงินพร้อมนะหั่น หั่น โอ้โต บ่น่าเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อ คันเห็นต่างประเทศก็แนะนำเพิ่นนี่ มันค่ำแล้วเด้นี่ มันเกือบสิเข้า 7 โมงแล้วเนาะ เฮาก็ถ่ายรูปไปแล้วแหละ ถ่ายวิดีโอไปนำพร้อม ถ่ายไปหลายมุมเติบนะ ลาวเอาโทรศัพท์ให้เฮาจับเลยนะ แบบกิจกรรมที่ลาวมาไหว้พระมากราบพระ แล้วก็มาอันนั้น มาจุดธูปจุดเทียนนะ ลาวก็ปะให้เฮาจับเลยนะ ทั้งที่มันบ่มีคนนะทุกคน มันก็ถือว่าเสี่ยงหลายต่อโทรศัพท์ของลาวแหละ ยังใหม่ๆ เนาะของเพิ่นเนาะ ใหม่ๆ ไอโฟนเนาะ แจ้งโทรศัพท์ไอโฟนยอมรับ แต่ว่า โอ้ เสี่ยงหลายเด้ เสี่ยงต่อโจรหั้นแหละหยังวะ แต่ก็ขอบใจเนาะที่ว่าเพิ่นไว้ใจเฮา แล้วก็เชื่อถือในฝีมือ เชื่อถือต่อการเป็นมิตรภาพที่ดีเนาะ ลาวก็ปะเลยเด้ ปะกระเป๋าเงินเลยเด้ บ่เอาเสย กระเป๋าเงินอาจจะเป็นบัตรหรือของสำคัญของลาวหั้นแหละ แต่ลาวไว้ใจเนาะ มาลาวเนาะ คือว่าแหละ จากอดีตแม่นอยู่ว่าบ่มีโจรบ่มีขี้ลักหั้นนะทุกคน อยู่บ้านเมืองเฮากะ แต่เดี๋ยวนี้มันคนขี้ลักหลายเนาะ โจรหลาย กะบ่ว่าจะเป็นคนลาวหรือต่างประเทศคือว่าหั้นแหละ ระมัดระวังเอาเด้ คันว่ารถจักรเฝอยังบ่ได้ บ่พอ 10 นาที 15 นาทีนี่ ปะไว้แถวหม่องใดหม่องอื่นนี่ลุยแหละ เสียแล้วแหละ ขนาดหมู่เฮาเนาะ เพิ่นกะเอารถจักรมาฮับเอาเนี่ย เฮานี่แหละ กลับไปกลับมาแหละ ส่งเที่ยวเวียกเที่ยวงาน หรืออาจจะไปเที่ยว ลาวก็ระมัดระวังเอาคือหยัง เพราะฉะนั้นเสียบ่เหลือ ลาวก็ไหว้พระ เฮาก็เอาโทรศัพท์มาให้ลาวเนาะ มันดนแล้วเนาะ เฮาก็บ่อยากจับแหละ หนึ่งมากะมันเป็นสิ่งที่ส่วนตัวเนาะ ต่อไปเฮาก็ถ่ายรูปนำกัน จบบริบูรณ์